งจากเอาเราจะมาชิ่งกันนะคะอ่าเชิญเอาค่ะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ คารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ เออเอานะคะ เออบุญแพงค่าค่ะเอออยู่จังหวัดตรังนะคะเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญสองค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านเออ โง่พิเศษค่ะแล้วก็ปัญญาดับค่ะ <laughs> คือมัน มีมีวันเมื่อวันที่เจ็ดเมษาค่ะ วันนั้นไปเติมเงินที่ MyCat ค่ะเติมเงินเอ่อเติมเงินรายปีค่ะคือ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็ก่อนจะกลับค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าพี่ไปสแกน คิว อาร์ code ตรงนั้นนะคะจุดนั้นนะคะเดี๋ยวพี่ก็จะ แล้วก็พี่ส่งใบเสร็จเนี่ยค่ะ พี่อาจจะได้รับรางวัลนี้ค่ะ คือปกติเราไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจ คิว อาร์ code อะไรแต่ว่าเออพอมันสะกิดต่อมขึ้นมาต่อมโลภอีกแล้วค่ะต่อมโลภนิดหน่อย ไอ้เรื่องเงินรางวัลเราก็ไม่เคยได้หรอกค่ะแต่ว่าเออพอเขาพูดเอ๊ะทำไมรู้แต่ต่อมโลภก็ไปสแกนไปยืนสแกนอยู่สักพักเหมือนกันค่ะกว่ามันจะเข้ามาในเครื่องเรา เออสแกนเสร็จก็กลับบ้าน กลับบ้านก็ถ่ายรูปอะไรไอ้ใบเสร็จก็ใส่เข้าไปพอกลับมาบ้านสักตอนบ่ายค่ะ พอสักตอนช่วงบ่ายค่ะมันก็มีโทรศัพท์เข้ามา เออเราก็ไม่ได้ดูมันก็เป็นเบอร์แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูให้ละเอียดว่ามันเอ๊ะเบอร์มันแปลกๆอะไรเงี้ย เพิ่งมาเห็นทีหลังว่ามันจะเป็นเลขบวกหกหกอะไรเงี้ยค่ะ เพิ่งมาดูตอนหลังตอนระวังหูไปแล้วค่ะ มันก็คุยกันเรื่อง ว่าโทรมาจากไปรษณีย์ไทยคุณมีพัสดุ ค้างส่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งไปตอนนี้อยู่ที่ศุลกากร แล้วก็ ในพัสดุก็มีพาสปอร์ตเจ็ดเล่มมีบัตร เอ ที เอ็ม หกใบมีเสื้อผ้าหกชุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ มันก็เราก็คุยกับเขาไปถามว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเด็ก คุยไปเรื่อยๆจนเขาก็ เราก็ถามแล้วก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วแล้วพี่ต้องทำยังไงเลยค่ะ คุยไปเรื่อยจนเขาส่งไป เขาก็โอนสายว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปที่สถานีตำรวจเอ่อ เชียงรายนะคะเพราะว่าพัสดุเราไปส่งที่นั่นเลยค่ะ พอส่งไปก็เออพอเราก็คุยไป เขาก็ส่งโอนไปคุยกับผู้ชาย เอ่อว่าเป็นตำรวจนะครับผมชื่อนี่อะไรเงี้ยครับก็ก็ถามเขาใช่ไหมคะว่าคุณเอ่อน้องเอ่อ พี่ถามว่าน้องเอ่อ เอ่ออยากทราบว่าพี่คุยกับเอ่อชื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ถามเขาก็ก็ก็บอกมานะคะแล้วเราก็ เขาก็บอกว่าเออพี่ตอน คือจะบอกว่าตอนขณะที่คุยอยู่ในบ้านค่ะพี่สาวก็นอนอยู่ใกล้ๆแม่ก็นั่งอยู่ใกล้ๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เขาก็ไม่ได้บอกอะไรเออไม่ได้เออถามอะไรเราแต่เราก็คุยไปเสียงดังเหมือนกันนะคะเสียงดังเพราะว่าบ้านก็อยู่กันเงียบๆก็คุยกันจนไปถึงว่าเขาบอกว่าเออพี่อยู่กันกี่คนในบ้านบอกว่าอยู่หลายคนคือมันตอนนั้นมันก็เริ่มเริ่มมีอะไรมาสะกิดว่ามันมันอะไรแปลกๆก็ยังคุยยังมีอุทานออกไปก็ว่าเอ๊ะน้องมันแปลกๆนะน้องมันแปลกๆนะคะ แล้วมันก็จบไปเออจนว่าเขาว่าเออไปคุยกันส่วนตัวเงียบๆนะเออเดี๋ยวจะมีอัดเสียงอะไรค่ะเราก็เริ่มแปลกๆแล้วก็วางหูค่ะก็วางหูไปวางหูไปมันก็เริ่มมีสติ <laughs> สติขึ้นมาว่าโอ้ยเราโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนี่นาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเอาก็บอก ไอ ดี ไลน์ไปด้วยค่ะคือเขาถาม ไอ ดี ไลน์อะไรเนี่ยก็บอกไปอ๋อตายแล้วฉันโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็พอตอนนั้นก็พอมาไลน์เราก็จะหมุนติ้ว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 เหมือนกับเขากำลังแฮ็กข้อมูลอะไรเราก็รีบเออเราก็ปิดปิดเครื่องไปก่อนเลยค่ะแล้วก็ไปแจ้งสถานีไปแจ้งความที่ตำรวจเลยค่ะก็ไปบอกข้อมูลตำรวจเลยค่ะคือคือมันจะจะบอกว่ามันกิเลสเราเนี่ยค่ะมันทำให้เราปัญญาเรามันดับทั้งทั้งที่แบบเหมือนกับข่าว call center มันก็เป็นลาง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 นิดนึงที่เราเราเคยได้ข่าวหรือว่าเราไม่ค่อยได้ฟังข่าวภายนอกเหมือนกันค่ะบางทีได้ข่าวมาแล้วก็เราก็ลืมไปเลยค่ะแล้วแล้วพี่สาวกับแม่ก็ไม่ได้ทักท้วงเรามันเป็นเนี่ยมันมันวิบากวิบากร้ายเข้าแค่คนจะมาเตือนเราเขาก็ไม่ไม่ได้เตือนเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ แต่ก็ยังดีมีกุศลที่แบบว่าเออมาเตือนให้เราวางหูวางหูโทรศัพท์เพื่อจะไม่ต้องไปต่อเนื่องไปจนจนมันมันเกิดเรื่องต้องเสียเงินอะไรเยอะมากมายจนจนมีเพื่อนบอกว่าพี่ไปไปไปดูบัญชีเงินนะเดี๋ยวมันจะดูดเงินอะไรค่ะก็ไปเช็คเงินก็ก็ยังมีเงินอยู่ใช่ไหมคะพอเช้าเราก็ไปไปถอนเงินออกมาพอเราถอนเงินออกมาเราก็มีสติว่าเออเงินนี้นะถ้าแก๊งขโมยเขาเอาเงินเราไปมันก็ไปเป็นสิ่งที่ไม่สิ่งที่เขาไปทำไม่ดีต่ออย่างนี้ค่ะแล้วเราเองแทนที่ว่าคือคือเรามีตัวตัวที่ว่าเอ่อที่จริงจะจะมาช่วยงานสื่อเรื่องถ้าเรามีโน้ตบุ๊กเราไม่มีโน้ตบุ๊กใช้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้ช่วยงานสื่อที่ที่เราที่ควรจะทำเลยค่ะทำเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมค่ะพอเออเราตอนนี้ก็คิดได้นะคะคือตอนแรกคือเงินนี่ที่ที่ว่าเก็บสะสมไว้เพื่อเพื่อจะเอาไปสร้างอาคารที่สวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สวนที่แบบที่ที่ตรังเนี่ยค่ะเราก็บอกว่าเออมันคิดได้ว่าเออที่จริงถ้าเราเอาเงินนี้ไปซื้อโน้ตบุ๊ก เออจะได้เอามาทำช่วยงานสื่อก็ตอนนี้ก็จะจะตั้งว่าจะไปซื้อซื้อโน้ตบุ๊กแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งศีลเรื่องเรื่องอาหารค่ะคืออาหารเราเองเราก็ เราก็ไม่ได้ทำทานเองทุกวันส่วนใหญ่คือจะไปทานข้างนอกนี่ค่ะมัน มัน มันง่ายแล้วก็ได้ไปเสพอะไรอร่อยนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็ตั้งศีลว่า จะทำอาหารกินเองทุกวันเลยค่ะ แล้วก็คือ เหมือนส่งภาพไปให้พี่นิดหน่อยค่ะนะคะ มันจะมี เราก่อนหน้านี้เราก็เป็นโควิดนะคะ โควิดแล้วก็เอ่อ แล้วก็มันก็มีเหมือนกับพอหลังจากนั้นเราก็จะมีผื่นคัน ตอนนี้ก็ยังเป็นผื่นคันอยู่ค่ะ ตอนแรกมันก็เป็นจุดเล็กๆตรงต้นขาใช่ไหมตอนนี้มันลามไปทั้งขา ทั้งต้นขาค่ะ คือมันก็จะเป็นเป็นตัวที่เราสะสมพิษแล้วก็ กระทุ้งพิษออกมาช่วงที่เราเป็นโควิดนะคะเราก็ทานอาหารรสจืดผักลวก ข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็เป็น เป็นพิษที่เราสะสมด้วยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ เอ่อ ก็เห็นเห็นเห็นความโลภไม่เล็กไม่น้อยค่ะ ไม่เล็กไม่น้อยมันก็ทำให้เรามีวิบากร้ายเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะตั้งปณิธานว่าจะขอเป็นผู้แบ่งปัน ไปตลอดค่ะ คือปกติแล้วคือเราทำอะไรเขาจะบอกว่าทำไมไม่ขายทำไม ไม่ไม่เหมือนกับเราเพาะต้นไม้แล้วเราก็จะแจกอะไรเงี้ยมันมีก็จะบอกว่าทำไมไม่ขายบ้างล่ะเราก็ไม่เคยขายได้ค่ะขายแล้วก็ ขายก็ มันก็ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ว่าเอ๊ะมันก็ไม่เห็นจะ จะจะได้อะไรเยอะเลยค่ะก็เลยส่วนมากตอนนี้ก็จะตั้งใจว่า จะแบ่งปันค่ะเหมือนมะพร้าวอะไรมาก็ก็แบ่งปันตลอดค่ะนะคะ แล้วก็ คือตอนนี้ก็จะมีแม่ค่ะ แม่พอหลังจากให้คีโมค่ะ ให้คีโมตรงเท้าใช่ไหมคะ เอ่อแล้วก็ มันมีเส้นเลือดอุดตันตรงนี้ค่ะ ไปเอ็กซเรย์แล้วพี่นิดหน่อยมันมีเส้นเลือดอุดตันแล้วก็หมอก็จะให้ฉีดฉีดฉีดตรงหน้าท้องละลายริ่มเลือดฉีดยาละลายริ่มเลือดตรงหน้าท้องทุกวัน เขาให้มาตั้งยี่สิบวันนะคะ แล้วเอาก็จะเป็นหน้าที่เป็นคนฉีด ตรงหน้าท้อง ฉีดมาได้สองวันแล้วคือฉีดเช้าเย็นทุกสิบสองชั่วโมง แล้วเราก็ ก็เป็นคน เป็นคนกลัวเข็มแล้วก็ต้องมาเจอเข็มแล้วต้องมาคือเราเป็นคนแอนตี้เรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาเจอต้องทำให้แม่ด้วยอย่างเงี้ยเอ๊ะก็ถามพี่น้องมาเหมือนกันว่าก็จะมีสมุนไพรตัวใดที่ไม่ใช่ปัสสาวะ ที่ทำให้ละลายริ่มเลือดได้ ก็ถามไปพี่น้องก็ไม่ได้ตอบกันคือถามไปในห้องสวนซองนะคะนี่ค่ะเออ ก็เออก็ขอขอปัญญาจากพี่น้องเลยนะคะ นะคะแล้วก็ อืมตอนนี้ก็ก็พยายามทำทำบำเพ็ญที่บ้านนี่แหละค่ะทำให้ดีที่สุด <laughs> ไม่มีความอยาก <laughs> ไม่มีเอ่อลดกิเลสของตัวเองค่ะนะคะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะส่งส่งการบ้านโง่พิเศษปัญญาดับค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
เอาก็ถือว่าได้ได้ประโยชน์นะจาก เหตุโง่พิเศษนี้ทำให้เราได้คุยกันคือเอาก็คุยมาในเรื่องของ call center มันก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้ฟังนะคะเพราะว่าท่านท่านอาจจะได้รับข้อมูลนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าการได้ฟังข้อมูลไปก่อนเนี่ยท่านก็จะได้ประมาณการกระทำถูกนะคะ พี่น่ะก็ได้รับนะแต่ว่าพี่ไม่ได้เอามาพูด เออพี่ไม่ได้ทำกุศลต่อเลยเนี่ยเอายังได้ประสบการณ์แล้วไปทำกุศลต่อนะคะ แล้วเออคือพี่พี่ได้รับก่อนพี่คิดว่าก่อนเอาเพราะว่าเอาเพิ่งมาพูดใช่ไหม แล้วได้รับแล้วต่อมาก็ได้รับมาอีกห้าหกเจ็ดครั้งเลยค่ะไม่ต่ำกว่าห้าครั้งอ่ะอาจจะเป็นหกเจ็ดก็ได้รู้แต่ว่านับมาเนี่ยถึงห้านี่แหละแล้วก็เหมือนกับมีอีกอยู่ เปลี่ยนบริษัทด้วยนะคะเขาเปลี่ยนบริษัทไปเรื่อยๆด้วยแต่ว่ามันก็เริ่มต้นเหมือนกับจะเป็นอัตโนมัติ อ่าแล้วก็บอกว่าเราไม่ไม่ได้ไปเอาของที่ค้างไว้แล้วก็พูดถึงศุลกากรนี่แหละ กรณีของพี่เขาพูดที่ภูเก็ตนะ กรณีของเอาพูดที่เชียงรายใช่ไหม <laughs> แล้วทีนี้ก็บอกว่าภูเก็ตก็พูดอ้างตำรวจด้วยพอพอเขาพูดมาพี่ก็พี่ก็จำข่าวเรื่องของ call center อยู่ แต่ว่าพี่ก็ว่าลองลองคุยดูสิพี่ก็เลยคุยกับเขาคุยกับเขาไปเรื่อยๆดูเขาก็จะ เออที่จริงมันเป็นการเราเราก็ฟังว่าคนที่ที่เชื่อตรงนั้นน่ะเชื่อจากไหนเหมือนกับว่า เขาจะพยายามยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะเขาเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ แล้วก็นี่เขาไม่ไม่เอาข้อมูลท่านนะอะไรแบบเนี้ยให้ท่านติดต่อคนนั้นชื่อนั้นชื่อนี้พี่ก็ถามไปแต่ว่าตำรวจชื่ออะไร ชื่อนามสกุลอะไรแล้วทีนี้เขาก็ยิ่งยืนยันตัวเองว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ค่ะ เขาระบุมาพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่น่ะได้ฟังข่าว call center พี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่อง call center แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่เช็คเองได้เดี๋ยวจะให้ทนายความเช็คให้ พี่ก็เลยบอกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เขาก็คุยมาทีนี้สภ.ที่ภูเก็ตพี่ก็เลยพอพอคุยกับเขาเสร็จนะว่าจบตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองต่อดำเนินการเองเรื่องสถานีตำรวจรู้ชื่อตำรวจมาแล้ว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทนายความจัดการต่อพี่ก็ว่าอย่างนี้นะ <laughs> พี่ก็โทรหาป้อมชาย <laughs> ป้อมชายก็ลองป้อมชายลองเช็คจริงๆลองเช็คไปที่ภูเก็ต สถานีตำรวจมีชื่อตำรวจท่านนั้นจริงๆค่ะ แต่ท่านไม่ได้รู้เรื่องนี่หรอกก็คือเขาก็เขาก็คงไปดูชื่อมาแล้วก็เอามาอ้างอย่างนี้เขาถึงกล้าอ้างไงเพราะว่าเขากล้าอ้างที่จะสาวไปถึงตัวเพราะว่าไม่ใช่ตัวจริงใช่ไหม เขาก็ทำไหมเนี่ยแล้วทีนี้ ไม่หยุดแค่บริษัทเดียวนะชื่อบริษัทขนส่งเขาจะอ้างทุกชื่อเลยนะเท่าที่พี่ฟังมาน่ะบริษัทอื่นด้วยค่ะพอต่อมาก็เป็นบริษัทอื่นพูดคล้ายๆกัน เขาบอกว่าพี่ไม่มีเวลาคุยด้วยเลยนะทำไมไม่ไปทำอาชีพอื่นเนี่ยพี่ก็คุย พี่ก็บอกเขาทำไมต้องมาทำงานหลอกลวงประชาชนอยู่เนี่ยก็ประมาณอย่างเงี้ยนะคุย คุยกับเขาประมาณนี้อยู่แต่ต่อมาก็ไม่ไม่คุยละต่อมาก็คือก็ฟังเฉยๆฟังอ้อนี่แหละแล้วก็วางก็ยังคิดอยู่มาคิดอยู่เหมือนกันเหมือนเราไม่ว่างน่ะ เราไม่ว่างเพราะเรามาทำงานนี่แหละดูเวลาเราไม่ค่อยมีที่จะนี่เราก็เลยไม่ได้เอาภาระ กับการที่เอาเรื่องนี้มามามาแบ่งปัน ให้ ท่านอื่นๆได้รู้พี่อนุโมทนากับกรณีของเอานะ ทำให้เอาได้เอาเรื่องนี้มาพูด แล้วก็ท่านอื่นอาจจะเป็นแบบพี่ก็ได้ พี่ได้รับอยู่แต่ไม่พูดต่อไง <laughs> ไม่พูดต่อไม่เอามาแบ่งปันนะก็เลยไม่ได้เกิดประโยชน์ที่พี่น้องจะได้ประสบการณ์ของเรา ไปพอท่านได้รับท่านก็จะได้ไม่ไปเสียพลาดท่าเสียทีนะคะ งั้นครั้งนี้คุ้มแล้วล่ะ คุ้มที่สองคือจะได้มีโน้ตบุ๊กสักที จะได้มาร่วมกันบำเพ็ญนะคะไม่งั้นเนี่ยไม่ซื้อโน้ตบุ๊ก พี่เนี่ยเชียร์พี่น้องให้ซื้อโน้ตบุ๊กนะคะถ้าท่านใดมีพอจะมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อเพราะว่า พวกเราอยู่กับซูมเยอะใช่ไหมมือถือมันก็ขนาดนึงแต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนี่เขาจะใหญ่ไงเขาจะใหญ่แล้วก็ก็เปิดไว้นี่ก็เหมือนคล้ายๆจอทีวีขนาดเล็กเลยนะประมาณสิบสี่ สิบห้านิ้วเนี่ยนะคะ แม้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นแทน แทนมือถือเนี่ยพี่ก็ยังว่าคุ้มเลยนะพวกเราอยู่ในซูมนานไงเยอะแล้วก็ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เออเราเดินไปไหนมาไหนเราก็ยังเห็นหน้าจอนะมันใหญ่ไงใหญ่กว่ามือถือ ถ้าถ้าทำถ้าอยู่ในบ้านก็ยังสนับสนุนให้พี่น้องใช้เครื่องมือสื่อสารเหล่านี้เพราะว่า เราเรียนรู้ทางออนไลน์แล้วทีนี้เครื่องมือที่จะใช้ในออนไลน์เนี่ย ถ้าไหนๆชีวิตนี้ก็พอเพียงแล้วไงแบบว่าเงินก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากแล้ว อ่ะอาหารก็พึ่งตนได้เยอะแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างอื่นแล้วก็เอามาเอามาเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราเข้าถึงธรรมอ่ะ เข้าถึงหมู่มิตรดีได้สะดวกขึ้นพี่ว่าพี่ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะ อ่ะเอาเงินไปซื้อโน้ตบุ๊กมาแล้วก็ยังเป็นสื่อด้วยนะเอาหน่อยเป็นสื่อด้วยนะคะก็จะได้ใช้ประโยชน์คุ้มค่ะ
คือ ก่อนหน้านี้เข้าไปว่าจะไปช่วยบ้านราชช็อปแต่ว่าพอพอมัน มันมีตัวที่ว่าเราใช้มือถือแล้วมันจะไปช่วยอะไรเขาไม่ได้เยอะค่ะ ก็เลยต้องออกมา <laughs> ออกมาเออไม่ได้ไปช่วยงานอะไรของบ้านราชที่เกี่ยวกับการเออเออเออขายปุ๋ยเอออินทรีย์ค่ะพอเออมามาว่าเออมันเสียประโยชน์ไปเยอะเลยค่ะไม่ได้ไปช่วยงาน
ค่ะ อืม
เออกับเออกับของบุญนิยมอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าของของหมอเขียวด้วยเหมือนกัน เออมันจะมีตัวตัวที่ คือตอนที่เราโดนวิดีโอคอลแล้วมันก็ เหมือนเรามีตัวกลัวพี่นิดหน่อย
ค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นคดีอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีตัวกลัวแล้วก็มัน เออทำให้เรา โดนสะกดจิตเข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็ยังนึกถึงว่าคนอื่นที่เขาเขา เขาคิดคิดไม่ได้แล้วก็โดนไปเรื่อยจนจนโดนโดนเอาเงินไปอย่างนี้ค่ะโหมัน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 ร้ายนะคะ แล้วก็มันก็มีตัวที่แบบมาเตือนมาเตือนเราว่าเอ๊ะมันเอ๊ะมัน มันส่งไปให้ตำรวจแล้วก็ตำรวจทำไมมันมีเวลามาคุยกับเราอะไรเงี้ย มันก็มีตัว <laughs> เอ๊ะตำรวจมันมีเวลามาคุยกับเราเรื่องนี้โอ้มันดีจังเลยอะไรเงี้ยเอ๊ะมันแปลกมันแปลกอย่างเงี้ยเออแล้วก็พอมาคิดได้พอมันให้ไปพูดลำลำพังเลยค่ะมันก็ยิ่งเออมันก็แต่ก็มันมีแวบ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 ว่าคุยต่อดีหรือว่ายังไงดีฮะแต่ว่าก็กดวางหูไปอะค่ะก็มันพอกดวางหูมันก็ มันก็มันเริ่มมีสติขึ้นเลยว่าเออมันเอ๊ะมันโดนแล้วล่ะมันโดนแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าวิบากร้ายวิบากร้ายมานะมีกิเลสตัวกลัวมากๆนี่จะจะเสียเงินให้เขาได้ค่ะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าเขาจะอ้างอิงไปอย่างอย่าง กรณีของเอาที่อ้างอิงคล้ายๆกับกรณีที่อ้างอิงของพี่นั่นแหละ บอกว่าขนส่งที่นี่มาส่งที่ที่ภูเก็ต พี่ก็ถามว่าออฟฟิศอยู่ตรงไหนเขาก็บอกว่าอยู่ใกล้ตรงนั้นตรงนี้เขาก็พูดมาว่าชื่อออฟฟิศของเขาสถานที่น่ะ แล้วก็ พอเราพูดว่าเดี๋ยวนี้ call center ที่หลอกลวงน่ะเยอะ เขาก็อาจจะอยู่ในส่วนนั้นก็ได้เราไม่ได้เราไม่ได้ไม่แน่ใจว่าที่คุยอยู่นี่เป็น call center หรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าเขาชื่ออะไร เขาเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆอะไรแบบนี้คือเขาเขาจะยืนยันทีนี้เขาก็จะบอกว่าของของเรานั้นมีที่จะส่งไปมันมีพาสปอร์ต มันมีอ่าอะไรมี
ใช่พอมันเห็น
มีอะไรที่มันผิดกฎหมายใช่ไหม
หลักฐาน เอออย่างนั้นมันมันเกี่ยวกับ
อ่า ซ่อนอยู่ในเสื้อผ้าใช่ไหมที่เขาพูดน่ะ มีอ่ามีมีพาสปอร์ตอยู่ในเสื้อผ้าที่ส่งไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เบอร์โทรนี้แหละเบอร์โทรเราเลยนี้เขาก็จะจะพูดไปคือคือเขาพูดที่ที่คนเชื่อได้เพราะว่าเขาพูดเหมือนน่าน่าเชื่อถือบางทีมันจะออกมาน่าเชื่อถือในเชิงที่ว่าเหมือนเขาไม่ได้มีผลประโยชน์น่ะ ยิ่งเขาบอกชื่อนามสกุลของเขาเนี่ยบางคนจะเชื่อว่าเขาแนะนำตัวเอง ว่าเขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะเขากล้าบอกชื่อเขาบอกรหัสเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะ ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี้ยบริษัทขนส่งที่เขาส่งมาเนี่ยเพราะว่าเขาได้รับเรื่องจากศุลกากรใช่ไหม แล้วเขาก็บอกด้วยศุลกากรชื่อนั้นชื่อนี้เขาแจ้งเรื่องมาแบบนี้รหัสอย่างนี้เนี่ยเขาพูดมาเหมือนน่าเชื่อถือมากเลยถ้าถ้าจะเชื่อน่ะมันก็จะเชื่อได้แต่พี่มีข้อ
เราให้ ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเราให้
อืม
ไอ ดี ไลน์ไปแล้วเขาก็ทักมาส่งภาพมาก็เป็นพลตำรวจโทกิตติศักดิ์อะไรแบบดูน่าเชื่อถือ
เออโอ้ถ้าเขาคนจะหลอกเนี่ยเขาทำเนียน
ก็มีภาพ มีภาพใส่ นายร้อยเออใช่ค่ะ
ค่ะคนจะหลอกทำเนียนกว่าทำเนียนกว่าคนที่ไม่หลอกนะคะบางทีคนไม่หลอกยังไม่น่าเชื่อเท่าคนหลอกเลยเพราะว่าเขาจะรู้ว่าจุดไหนที่คนจะไม่เชื่อ
ก็ดู
อ่าพี่น้องที่ได้ฟังเรื่องราวนี้นะคะก็ ก็เอาเป็นประสบการณ์ว่ามันจะมีตอนนี้เนี่ย กระจายไปเยอะมากคิดว่าพี่น้องหลายท่านเคยมีประสบการณ์ได้รับข้อมูลได้รับแบบนี้เหมือนกันนี่เห็นไหมพี่น้องเราพี่พาก็บอกว่าเคยโดนก็คือมันกระจายไปทั่วเลยค่ะทีนี้ถ้าเขาทำทุกวันทุกวันอ่ะวันหนึ่งสมมติว่าสายหนึ่งเขาทำร้อยราย อาจจะมีคนเชื่อเขาสักหนึ่งรายอย่างเงี้ย เขาก็ได้แล้วเขาก็เขาก็ทำต่อไปเขาทำต่อไปเพราะว่ามันก็จะมีคนที่พลาดที่จะเป็นเหยื่อเขาได้อยู่นะคะการที่เราได้มาได้มาคุยกันก็ดีไงดีที่เราจะได้บอกกันใครได้ยินที่พวกเราพูดก็จะได้ ก็จะได้ไม่เชื่อกลุ่มนั้นแล้ว ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามันก็ส่งมาเป็นเป็นจดหมายมาเหมือนกันนะคะมันแบบใหม่แบบใหม่มาเป็นส่งเป็นจดหมายมาว่าเราไปทำผิดกฎหมายตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้เราติดต่อเบอร์นี้กลับไปมันก็มีแบบใหม่มาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องที่ได้ยินก็ตามให้ทันนะคะกับ กลยุทธ์ของเรียกว่า กรียุคมานะคะเขาก็จะมีเหลี่ยมของการที่จะหลอกลวงคนแต่ว่าถ้าเราไม่มีความโลภนะ แล้วก็ไม่มีกิเลสความกลัวนะเราเป็นคนจริงไม่มีความกลัวนะมันก็จะมันก็จะไม่พาเราไป ไป รับผลร้ายเชื่อตรงนั้นหรอกมันจะมีความโลภกับความกลัวนี่แหละที่เขาจะเอามาเป็น เป็นจุดอ่อนของกิเลสที่จะทำให้คนทำให้คนทำตามเขานะคะ จะมีได้ประมาณนี้แหละมันมันก็มีโลภโกรธหลงนะโลภโกรธหลงเออมันจะมีส่วนเนี้ยที่ ที่จะทำให้เรากลายไปเป็นเหยื่อเขาสุดท้ายก็คือมีกิเลสนะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง แต่พอเรามีกิเลสนะเราจะไม่มีปัญญาที่จะพาตัวเองพ้นทุกข์มาได้นะนะคะก็ ให้กำลังใจพี่น้องนะคะว่าเวลาเผชิญเหตุการณ์อะไร ตั้งสติดีๆแล้วก็ ตรวจตัวเองดีๆมีกิเลสตัวไหนอยู่มีความกลัวก็ต้องล้างความกลัวนั้นด้วยความกล้าถ้าสมมติว่ามันเรื่องหน้าที่จะทำให้เกิดอันตรายกับ ชีวิตและทรัพย์สินของเรานะเนี่ยเราก็กล้าที่จะให้มันเกิดได้โดยเอาความจริงเพราะมันมีส่วนหนึ่งของความจริงคือเราไม่ได้ทำใช่ไหม เราไม่ได้ทำแต่ด้วยความเขาชวนเชื่อมานะคะ ค่ะ อื่นๆก็ช่วยกันสังเคราะห์ได้เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะ
เสียงเสียงเฉงนี่จะเป็นเสียงดังมากเลย
เอาเหรอคะ
ค่ะ ที่เราได้ยินเหมือนกันไหมรู้สึกว่าจะเป็นเสียงดังเกิน
ได้ยินเหมือนค่ะ
ค่ะ
งั้นฉันพูดค่อยลงแล้วกันนะคะปรับไมค์ยังไม่ได้ ค่ะ ขอโอกาสค่ะก่อนที่พี่เอาจะเจอเคสอะค่ะเรารับทราบข้อมูลของพี่พี่ใหม่แล้วแต่ป้าแขกก็โดนลีลาเดียวกันค่ะ แล้วตอนนั้นเรารู้แล้วแต่พอพี่เอาเราก็เลยบอกพี่เอาโง่พิเศษจังเลยยังไม่มาคบกับหมู่กลุ่มเลยไม่ได้ทราบข่าวว่าป้าแขกโดนละอ่าพี่หน่อยก็โดนป้าแขกก็โดนแล้วก็ลีลาเรื่องเดียวกัน ตอนนี้ขออัปเดตค่ะเมื่อสักสองสามวันก่อน มาเป็นเสียงอัตโนมัติค่ะ คุณมีค่าปรับจราจรยังไม่จ่ายกรุณากดเก้าติดต่อเบอร์นี้ ในเรื่องค่าปรับจราจรค่ะ เรารู้ว่าเราขับรถไปหลายที่มันมีความเสี่ยงที่เราจะไม่รู้ตัวว่าจะมีค่าปรับมันมีเหตุมีผลมันมันมีเหตุมีผลสำหรับตัว ป้าแขกกับเชงมากกว่าเรื่องของของอะไรนะ ของแบบว่าของที่อยู่ที่ศุลกากรนะคะคือตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำจริงอะเรารู้ว่าสุดท้ายเราเคลียร์ได้นะแต่ค่าปรับจราจรเอ๊ะเป็นไปได้ แต่เราก็รู้นะปกติเนี่ยมัน มันสามารถจ่ายรอบเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบพอฟังเสร็จเราก็ค้นมีไหม call center เรื่องค่าปรับจราจร ก็มีประกาศของกรมตำรวจออกมาค่ะอย่าหลงเชื่อ call center เราไม่ควรสืบสาวดู ก็เลยจบไปแต่เราก็เลยวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะ call center จริงเขาหลอกกันหลายรูปแบบ แต่ทำไมพวกเราโดนแบบเดียวกัน ก็เป็นไปได้ที่มือถือของพวกเราใครสักคนเนี่ยไปตกอยู่ในฐานข้อมูลเขา เพราะฉะนั้นในแวดวงของคนที่รู้จัก กับมือถือเครื่องนั้นค่ะก็จะโดนแบบเดียวกันนะคะ ก็เลยไม่ต้องแจ้งพี่น้องกลุ่มนี้ <laughs> ทั้งหมดนะคะก็มีเวลาเวลาหนึ่งเพิ่มเติมค่ะ
มี
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
เอาท่านใดได้ลีลาอื่นก็เอามาเล่าสู่กันฟังเลยนะคะพี่น้องจะได้รู้ด้วย
ขอโอกาสค่ะพี่นิดหน่อย
สังเกตได้ว่า
ค่ะเชิญกุ้งค่ะ
เดี๋ยวนะ เอ่อขอโอกาสแป๊บหนึ่งกุ้งเอ่อมันจะมีมีสังเกตว่าเบอร์โทรศัพท์มันจะขึ้นด้วยบวกบวกหกหกอะไรนี้ค่ะมันก็เป็นนั่นแหละโทรศัพท์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะนะคะค่ะมีสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนรับโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ขอโอกาสค่ะของกุ้งก็เพิ่งเจอไม่นานเนี้ยค่ะ คือพอรับสายมาปุ๊บ ก็เป็น call center เลยอะค่ะแล้วก็บอกว่า ท่านจะโดนตัดมือถือ กุ้งก็เอ๊ะโดนอะไรพอดีก็มีสองเบอร์พอฟังได้แป๊บหนึ่งก็มองเอ๊ะเบอร์แปลกๆก็นึกได้เลยอะค่ะเพราะว่าเราได้ยินข่าวเรื่องนี้มาบ่อยก็เลยวางหูทันทีเลย แล้วก็เลยเอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ค เพื่อนก็เลยมาบอกว่าเออเจอแบบนี้เหมือนกันก็เลยบอกว่าตอนนี้นอกจากว่าให้ไปรับของโดนค่าปรับแล้วก็ตอนนี้ของกุ้งอะค่ะมือถือโดนตัดนะคะกุ้งก็เอ๊ะมือถือเราจะโดนตัดได้ไงเพราะว่ามือถือที่เขาโทรมาเป็นมือถือที่เราซื้อเติมเงินปีหนึ่งแล้วมันก็จะหมดอายุ พอนึกได้เท่านั้นนะคะคือจริงๆกุ้งว่าการที่ได้ฟังบ่อยๆอะมันทำให้เราเราเร็วขึ้นนะคะแล้วยินดีกับพี่เอาด้วยนะคะเพราะว่ากุ้งว่าพี่เอาอะค่ะจะได้ล้างกิเลสตัวโลภอะค่ะ เพราะว่าตัวครั้งที่แล้วพี่เอาก็เล่นหวยอะค่ะ พอพอมางวดนี้อะค่ะพี่เอาก็ไปเสี่ยงโชคเนี่ยค่ะกุ้งว่าเนี่ยค่ะตอนนี้กิเลสต้องมาให้ล้างเลยอะค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่เอามาส่งการบ้านเนี่ยค่ะมันเป็นกิเลสที่ว่าพอส่งปุ๊บเนี่ย เราอาจจะบางทีเราอาจจะลืมไงคะพี่ เราเจอแล้วแต่เราเราไม่ได้ย้ำซ้ำทวนกับมันนะกุ้งว่างวดนี้ค่ะพี่เอาก็ได้ได้อานิสงส์นะคะที่จะไปล้างตัวนี้ต่ออะค่ะ อนุโมทนากับพี่เอาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะ
ค่ะ
คือพี่เองก็โดนโดนหลายหลายรูปแบบเหมือนกัน call center นี้ แต่พี่มีตัวล้างอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าไม่ต้องมาขู่ไม่กลัวหรอกคุกน่ะ เข้ามาหลายรอบแล้ว เพราะว่าไม่น่าไม่น่ากลัวอะไรเลยในคุกอ่ะพี่เอาจำไม่ได้เหรอเราเข้าคุกมาตั้งหลายรอบแล้ว ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ต้องมาขู่เรื่องผิดกฎหมายเรื่องจะต้องเอ่อมีมีเอ่อมีคดีความสุดท้ายต้องเข้าคุกก็ไม่กลัว
คุกกิเลส
เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ทำความจริงมันก็คือความจริงแล้วคุกก็ไม่น่ากลัวสำหรับพวกเราเห็นไหมคะ ก็เลยล้างได้ค่ะ ตรงนี้มีมีมีมาเกือบทุกวันค่ะ ตอนนี้ชุมมากเลยชุกชุมมากเลยค่ะ มีหลายรูปแบบ ก็เลยพอรับ พอรับแล้วก็วางหู รับแล้วก็วางหู ค่ะ
อาจจะเพราะคนคนตกงานเยอะค่ะ นี่พี่น้องเราที่บอกมาในแชทนะคะ พี่เอจารินีทานล่มธรรมก็บอกว่าโดนเหมือนเอาด้วยค่ะ ที่สภ.ภูเก็ต นะคะ อาภาก็บอกว่า มาหลังๆพอได้รับโทรศัพท์ทำ call center วางเลยค่ะ ไม่คุยด้วย <laughs> อาภาก็เคยเจอนะคะ อา อาจุธามาศวอลเกอร์ท่านอยู่อเมริกามาก่อน ท่านก็บอกว่าเคยเจอบ่อยๆที่อเมริกาค่ะ แล้วก็อาจารย์หลัดพักบอกว่าเจอทุกวันเลย call center วางสายทุกวันเขาขยันโทรค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ พี่ประภาพันธ์บอกว่าที่ทำงานลูกสาวมีหนังสือราชการมาเลยค่ะ เรื่องขับรถผิดกฎนี่แหละค่ะ โดนไปเจ็ดหมื่นบาท ท่านกลัวความผิดเพราะเป็นข้าราชการค่ะ อภัชรศรีบอกว่าที่ออสเตรเลียก็เยอะค่ะ มาเป็นข้อความทุกรูปแบบค่ะมาฟังดูนะคะว่า ตอนนี้ชีวิตไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ว่าหนึ่งเราไม่กลัวนะ เราไม่กลัวแล้วเราก็ รู้เท่าทันตรงนี้ไว้ไม่ ไม่โลภ ค่ะ ไม่โลภเขาเอาความโลภกับความกลัวนี่แหละมาเป็นมาเป็นไอ้มาทำให้เราเป็นเหยื่อ ค่ะ อ้าวได้บทเรียนกันแล้ว อนุโมทนาเอาค่ะ
เราเป็นผู้เหนี่ยวนำความโลภและความกลัวค่ะ ค่ะ
<laughs>
คุณค่ะ